เขาบอกว่าตอนนี้กระทรวงพาณิชย์ได้ส่งมอบถุงยังชีพบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในพื้นที่ชายแดนพร้อมมีการเดินหน้า4มาตรการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชารายละเอียดเรื่องนี้นายจตุพรบุรุษพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์พร้อมด้วยนายฉันทวิทย์ตันทสิทธิ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ร่วมกันจัดถุงยังชีพเพื่อส่งมอบให้กับผู้ประสบภัยประกอบด้วยข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มยารักษาโรคและก็ของใช้อุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่างๆจำนวนกว่า 1,000 ชุดเลยทีเดียวเพื่อนำไปส่งมอบให้กับประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นแล้วนอกจากนี้ได้สั่งการให้พาณิชย์จังหวัดไปติดตามและกำกับดูแลการจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคในพื้นที่จังหวัดชายแดนต่างๆที่ติดกัมพูชาเหล่านี้แหละครับว่าให้มันมีปริมาณเพียงพอและราคายุติธรรมด้วยสินค้าห้ามขาดห้ามแพงด้วย
ค่ะ
นี่มาตรการสั่งไปอย่างนี้ไม่ฉวยโอกาสโดยเด็ดขาดหากพบเห็นการกักตุนสินค้าหรือสินค้ามีราคาแพงผิดปกติก็ขอให้แจ้งข้อมูลมาที่กระทรวงพาณิชย์สายด่วน 1569 หรือที่พาณิชย์จังหวัดก็ได้นะครับ
ค่ะ
และนอกจากนี้ยังได้มีการเน้นย้ำ4มาตรการด้วยกันในการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากความไม่สงบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชานั่นก็คือมาตรการที่1การกำกับดูแลราคาและปริมาณสินค้าซึ่งจากการลงพื้นที่สำรวจราคาสินค้าชายแดนและศูนย์พักพิงทุกจังหวัดก็พบว่าสินค้ายังพอเพียงอยู่
อืม
ไม่มีการปรับขึ้นราคาเกินสมควรแต่อย่างใด
ค่ะ
มีสินค้าบางอย่างที่มีความต้องการมากกว่าปกติในช่วงนี้ก็เท่านั้นอย่างเช่นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปปลากระป๋องยาทาสเปรย์กันยุงผ้าอ้อมเด็กผ้าอ้อมผู้ใหญ่ก็ได้มีการสั่งการให้เติมสินค้าที่มันมีความต้องการมากเหล่านี้ด้วยและก็วางแผนบริหารจัดการอย่างต่อเนื่องนี่คือประการแรกมาตรการที่1มาตรการที่2คือจัดงานธงฟ้าราคาประหยัดเพื่อช่วยลดค่าครองชีพมาตรการที่3การเชื่อมโยงตลาดและจัดหาช่องทางการจำหน่ายสินค้าพวกเกษตรกรที่เคยส่งผลผลิตการเกษตรไปขายในฝั่งกัมพูชาตอนนี้
ค่ะ
ส่งไม่ได้แล้วเพราะว่าปิดด่านกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็กระทรวงพาณิชย์ก็เลยต้องมีมาตรการเชื่อมโยงตลาดให้กับเกษตรกรเหล่านี้เพื่อจัดหาช่องทางการจำหน่ายสินค้าเกษตรต่างๆและการส่งเสริมสินค้าไทยในกัมพูชาและตลาดทางเลือกด้วย
อืม ค่ะ เดี๋ยวหา ค่ะ
และมาตรการสุดท้ายมาตรการที่4คือการสนับสนุนสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำโดยได้ประสานกับ SME D Bank และ Exim Bank เพื่อออกมาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการรวมทั้งผู้นำเข้าสินค้าที่ได้รับผลกระทบอย่างเช่นการพักชำระหนี้ การเสริมทุนหมุนเวียนและให้เงินกู้ระยะยาวช่วงนี้ใครที่ทำธุรกิจที่ติดกับจังหวัดเกี่ยวข้องกับประเทศกัมพูชาทั้งหลายแหล่ชะงักหมดเลย
ใช่
ทำอะไรยากไม่ได้เลย
ไปติดต่อ
ไปติดต่อไม่ได้
อืม
ไปติดต่อนะครับ Exim Bank หรือว่า
ค่ะ
SMED Bank ก็ได้เพื่อขอพักชำระหนี้ก่อนได้ไหมเพราะว่ามันไม่เกิด
อืม มีความจำเป็น มันมีความจำเป็น
เศรษฐกิจมันไปไม่ได้นะครับก็ว่ากันไปครับ
ค่ะ ค่ะ